สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมก็สัญญาว่าผมจะมาชวนพวกเราทุกท่านนะครับทำตัวแอป Inventor ตัวนี้นะครับ แต่ว่าพอผมกลับไปเล่นตัวแอปตัวนี้นะครับ ก็มีฟีเจอร์อะไรหลายตัวน่าสนใจ แล้วก็คิดว่ามันก็เป็นโปรแกรมที่เจ๋งแจ๋วเลยทีเดียวนะครับ ที่สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยคิดว่าจะแทรกเจ้าตัว MQTT Panel ตัวนี้นะครับ อีกสักคลิปหนึ่งครับ ก็ไปกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ ผมก็จะมาที่ตัวมือถือของผมนะครับ เปิดตัวแอปตรงนี้ขึ้นมานะครับคราวที่แล้วเราก็สร้างตัว connection ไว้แล้วนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อไปยัง MQTT Broker นะครับ เราก็เปิดเข้าไปเลยครับ อันนี้ที่เราทำค้างไว้นะครับ ผมขอลบมันไปก่อนนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัว แดชบอร์ด เพิ่มมาอีกสักสาม แดชบอร์ดครับ ก็ผมจะคลิกไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ add new dashboard ตรงนี้ก็ให้ตั้งชื่อว่า manual แล้วกันนะครับ แล้วก็จะเลือกสีให้ไม่เหมือนกันนะครับ เลือกไอคอน ผมขอเลือกเป็นรูปมือแล้วกัน โอเค create แล้วก็จะได้ตัวอันนี้เนาะ โอเค จากนั้นผมก็สร้างอีกอันหนึ่ง นี้นะ ตั้งชื่อว่า timer เลือกไอคอนเป็นนาฬิกาแล้วกันครับ แล้วก็สีก็ขอเป็นสีนี้แล้วกันครับ เก็บผมก็จะมีอยู่สามแดชบอร์ดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวมาเริ่มกันที่ตัว manual ก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคน add panel ผมให้ add panel เป็นสวิตช์แล้วกัน ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ตั้งชื่อสวิตช์หนึ่ง ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวผมให้เราเซตตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็สวิตช์หนึ่งผมก็ให้ตัว topic ที่เป็นตัว เอ๊ะอ๋อ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ของตัว Subscribe ไม่ต้องไปใส่มันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราจะให้เป็นตัวส่ง Payload ตรงนี้ก็เป็น on valve หนึ่ง Payload off ก็เป็น off valve หนึ่ง ตัวอย่างอื่นก็ คงไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแล้วเนาะ โอเคละ เราก็จะได้สวิตช์มาหนึ่งตัว จากนั้นผมก็ โอเค เอาเป็นอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับเอาคร่าวๆก่อนครับก็ ผมก็ทำการโคลนเลย หนึ่งตัว ขอสักสามตัวนะ หนึ่งสองสาม ตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์สอง วาล์วสอง on วาล์วสอง off วาล์วสอง ตัวนี้ก็ สวิตช์สาม ใช่ไหมวาล์วสาม เสร็จไปของ manual นะครับ ทีนี้ของ timer ผมก็ให้ add ตัว panel ตัว timer เนี่ยผมจะให้ add ตัว date time ตัวนี้ ครับ ตัว date time ตัวนี้ก็ตั้งชื่อเป็น start start timer หนึ่ง ตามนี้นะครับ แล้วก็ topic ก็จะเป็นอันนี้ ตรงนี้ให้เลือกเฉพาะเอา time อย่างเดียวพอแล้วนะครับ button color อันนี้ก็เอาตามนี้เลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ขอเป็นสักครึ่งสกรีน แบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็ทำการโคลน โอเค ได้มาแล้วนะครับ ก็ edit มัน ตรงนี้ก็เป็น stop ก็คือตัวตั้งเวลา ตั้งเวลาว่าจะให้หยุดเมื่อไหร่ ก็น่าจะเสร็จครับ อ่ะ แล้วก็จะมีตัว start timer stop timer ครับ จากนั้นก็ให้สร้างขึ้นมาอีก สร้างตัว panel หรือ widget ขึ้นมาอีกเป็นตัว switch ตัวนี้ อันนี้ผมก็ให้ตั้งชื่อว่าเป็นวันจันทร์ครับ ตัววันจันทร์ก็คืออันนี้ผมทำไว้ให้ topic ของวันจันทร์ payload ก็คือเป็นหนึ่ง payload off คือเป็นศูนย์ครับ โอเค create ครับ เสร็จแล้วผมก็ให้มันมีขนาดสัก หนึ่งในสาม เข้าไปแก้ไขใหม่ เพราะว่าตรงนี้ตัวตัวอักษรมันหายไป ผมขอเป็นตัวนี้แล้วกันครับ use icon switch แล้วก็เลือกเป็นถ้ามันเปิดก็ให้เป็นสีเขียว ถ้ามันปิดก็ให้มันเป็นสีแดง แล้วก็ตัวนี้เลือกเป็น small คือเล็กที่สุดแล้ว แล้ว โอเค กด save ครับ โอเค จากนั้นผมก็ทำการโคลน โคลน โคลนอีก โคลนอีกครับ จากนั้นผมก็ทำการแก้ไขนะครับ ไล่ไล่แก้ ตรงนี้ก็จะเป็นวันอังคาร นี้ก็จะเป็นวันพุธ โอเค วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มไปอีกหนึ่งอันแล้วกัน ตรงนี้ให้เป็น display เหมือนข้างบนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ให้มันรับ timer แล้วก็ sharp อันนี้ก็หมายความว่า sharp ตัวนี้มันก็จะได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าข้างหลังจะเป็นอะไร มันก็มันก็ถือว่าเข้าพวกหมดเลยครับ นี่นะครับ ก็เข้าพวกหมดเลยนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็น don't care หรือ wild card คล้ายๆกับตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวที่อยู่หลัง control ตัวนี้ก็คือเป็นอะไรก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน งั้นผมก็จะสร้างตัว panel ขึ้นมาใหม่หนึ่งอันครับ ก็จะเป็นตัวนี้ text lock ผมตั้งว่า display นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่ต้องเซตอะไรละนะครับ เอาไว้ทดสอบเฉยๆนะครับ โอเค คราวนี้เราลองมาทดสอบมันดูนะครับตรงนี้นะครับ ขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คือเจ้าตัว เจ้าตัวอันนี้นะครับ นอกจากว่ามันจะสามารถส่งข้อมูลไปยังแอปอื่นได้แล้วนี่นะครับ ตัวมันเองเนี่ยยังสามารถส่งมาหา Panel ที่อยู่ในตัวมันเองได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเรามี Panel หรือมี Widget อยู่ในนี้หลายตัวใช่ไหมครับตัวมันเองเนี่ยก็สามารถที่จะคุยกันได้นะนะครับ โดยผ่านตัว เอ็ม คิว ที ที เหมือนกันนะครับ เอ็ม คิว ที ที เนี่ยนะครับ ได้เหมือนกัน อย่างเช่นผมจะให้ตัว Panel หรือ Widget ตัวนี้นะครับ มันคุยกับตัวนี้ก็ได้ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะสามารถส่งข้อมูลเข้าหากันได้ วิธีการก็คือเราแค่เซตตัว Topic ให้มันให้มันตรงกันนะครับ ระหว่างผู้ส่งกับผู้รับนั่นเองนะครับ อย่างในกรณีเมื่อกี้นะครับที่ที่เราได้แสดงออกมาตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า topic ของผู้ส่งอย่างเช่นตัว start timer ตัวนี้ มัน ตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะส่งเข้าหากันได้เพราะว่า ไม่โทษไม่ใช่นะครับก็คือตัวนี้ นี่นะครับ มันคืออันเดียวกันเพราะว่าด้านหลังของเรามันเป็น don't care หรือเอ่อเราไม่สนใจนั่นเองนะครับเป็นตัว sharp เพราะนั้นข้างหลังตัวนี้เป็นอะไรก็ได้ นะครับมันก็จะวิ่งเข้าหากันได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเรามีการเลือกเวลาเสร็จเนี่ยเวลามันจะต้องถูกส่งมาที่ตัวนี้นะครับเพราะว่า topic มันเป็น topic ที่ตรงกันระหว่างผู้ส่งกับผู้รับนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับว่ามันมันใช่ไหมครับ ครับ ผมก็จะเลือกตัว timer ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม เลือกปุ๊บ เห็นไหม ก็จะเป็น อันนี้คือเวลาเวลาสตาร์ทนะครับเวลา stop ก็ สัก สามทุ่ม สิบนาที นะครับ นี่นะครับสามทุ่มสิบนาทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ พอเราคลิกมันก็สามารถที่จะ ส่งข้อข้อความมาได้นะครับศูนย์ นี่นะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับมันก็สามารถที่จะสื่อสารข้อความกันได้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในหน้า Home หรือหน้า Dashboard ของเรานะครับก็ให้เรา add ตัว Panel เข้าไป อันนี้ผมก็จะไปเร็วๆนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวให้ add ตัว gauge เข้าไป อันนี้ก็จะ copy มา ศูนย์ ห้าสิบ โอเค unit unit ก็จะต้องเป็น องศาเซลเซียส อ่ะตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอก๊อปมา ผมก็มาวาง ตัวนี้นะครับ โอเค create ผมก็ขอสักครึ่งหน้าจอ จากนั้นผมก็จะโคลน โคลนตัว temp ตัวนี้ เข้าไปแก้ไข ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็น humid humidity humid ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น humid ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ค่าสูงสุดของมัน unit ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ให้สร้างตัว panel ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ ผมให้เป็น ตัวนี้ละกันครับ line graph ผมให้เป็น soil moisture ก๊อปมาเลย ครับ เป็น ของ Public นะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ต้องเป็นผู้รับ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นรับค่าจากเซ็นเซอร์มาแสดงผล อันนี้นะครับ อันนี้ก็ soil moisture โอเค ข้างล่างตัวนี้ก็ เป็น option นะครับ แล้วก็ใส่ไปให้มันสมบูรณ์ Smooth curve อันนี้ก็ให้มันแสดงทุกๆ สิบนาทีก็ได้นะ สมมุติว่าค่าที่ส่งมาแล้วก็พลอตหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดก็หนึ่ง สิบนาทีพลอตครั้งหนึ่งทำนองนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค จากนั้นเนี่ยผมสร้างตัวไว้สำหรับทดสอบขึ้นมาอันหนึ่งแล้วกัน ก็เป็นตัว slice bar ตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะใช้ตัว slice bar เป็นตัว test ครับผมก็จะ ตั้งค่าตัว test ตัวนี้ให้เป็นของตัว soil นะครับ ใช้สำหรับตัว soil โอเค นั่นก็หมายความว่า ตัวตัวนี้นะครับ ตัว test soil ซึ่งเป็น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 ผู้ส่งเนี่ยนะ ตัวนี้แหละเป็นผู้ส่ง มันก็จะส่งข้อมูลไปหาเจ้าตัวนี้ โอเคไหมครับ เพราะว่ามันมัน topic มันตรงกันระหว่างผู้ส่งแล้วก็ผู้รับ ประมาณนี้นะครับ โอเค payload min เป็นศูนย์ payload max เป็นหนึ่งร้อย โอเค เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันครับ แค่นี้ โอเค ถ้า มันทำงานได้จริงนะครับ ข้อมูล ที่ สร้างจากตัวนี้นะครับ มันจะถูกส่งเข้าไปในตัว panel ตัวนี้ อันนี้นะครับ เพราะว่า panel ตัวนี้ก็คือ อันนี้ใช่ไหมครับ panel ตัวนี้ก็คืออันนี้ โอเคนะ เดี๋ยวลองดูว่ามันใช่ไหม มันจะเป็นที่เรา คิดไหมนะครับ ผมก็ ส่งค่า ยี่สิบเก้า เข้าไป อ่ะอันนี้นะครับ มันพอดค่ามาแล้ว ทีนี้ผมก็ส่งค่า สี่สิบ เข้าไป นะครับ มันก็จะพอดค่า ส่งค่า ห้าสิบห้า เข้าไป ส่งค่า สามสิบเอ็ด เข้าไป อ่ะ อันนี้สมมุติว่าเป็นค่าที่ได้จากตัวเซ็นเซอร์นะครับ ครับ ถ้า เป็นภาพความเป็นจริงก็คือตัวข้อมูลพวกนี้ มันจะต้องวิ่งมาจาก ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่งผ่านเข้ามาทางนี้ครับ ส่งเข้าผ่านมาทางแอปตัวนี้ และแอปตัวนี้ก็จะส่งเข้ามาที่ตัว panel ของกราฟที่ว่าอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะ หลักการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ใน คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการ สร้างทักษะสร้างประสบการณ์ในการใช้งานแอป ที่ชื่อว่า I IoT MQTT Panel เนี่ยให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ มีการจัดเตรียมนะครับ ผมก็ได้วาง วางแผนว่าจัดเตรียมพวกอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปใช้จริงนะครับ ก็คือข้อมูลในอนาคตเนี่ยครับ มันก็จะถูกส่งผ่านมาจากเซ็นเซอร์พวกนี้ครับ มายังตัวแอปตัวนี้นะครับ จริงๆมันต้องมาที่ตัวแอปตัวนี้ด้วยนะครับ สอง สองอันเลย แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่า จะทำงานยังไงนะครับ เพื่อที่จะให้มีการทำงานคล้ายๆกับเจ้าตัวแอป ที่เราคุ้นเคยกันแล้วก็คือตัว IoT MQTT Panel ตัวนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องต้องสร้างแอปตัวนี้ขึ้นมาด้วยครับ ทั้งๆที่แอปตัวนี้ก็ก็เฮ้ยมันก็ใช้ได้อยู่นะ คำตอบก็คือมันสามารถที่จะยืดหยุ่นมากกว่า ครับเวลาเราจะใส่ฟีเจอร์อะไรที่มันมันระดับสูงขึ้น หรือว่าฟีเจอร์อะไรที่เป็นเฉพาะทางของเราเนี่ย แอปข้างล่างเนี่ยอาจจะ อาจจะทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าแอปข้างบนตัวนี้คือยืดหยุ่นเลย เพราะเราพัฒนาเองนั่นเองนะครับ โอเคครับ จะทำยังไงนั้นนะครับ ก็ ติดตามในตอนต่อไปแล้วกันนะครับ ใน หัวข้อการพัฒนาแอปด้วย Inventor นะครับ แล้วก็ให้มันพูดคุย สื่อสารกับ เอาเอาสื่อสารกับตัว Node-RED ก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นถ้ามันสื่อสารกับ Node-RED ได้ มันก็จะสื่อสารกับตัว อี เอส พี แปดสองหก นี้ได้เช่นกัน เพราะว่าเราก็ถือว่า อุปกรณ์ทุกทุกทุกอุปกรณ์นะครับ มันก็จะเป็นตัวติง เนี่ยครับ ตัว Thing ในในโลกของ Internet of Things เหมือนกันหมดนะครับ ถ้ามันส่งข้อมูลมาหา Thing ตัวนี้ได้ มันก็จะส่งข้อมูลไปหา Thing ตัวอื่นๆก็ได้เหมือนกัน นั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ